ดราม่าแต่งหมาเทียบลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับ งานนี้โอ้โหต้องบอกว่าวิจารณ์กันเยอะแยะเลยทีเดียวครับ ทุกคนครับไปดูภาพนี้กันก่อนเลยนะครับ มีความเหมาะสมหรือเปล่านะครับ หากสุนัขจะแต่งเทียบกับคนบ้าง เพราะว่าล่าสุดทางด้านเพจดังนะครับ ก็เจอดราม่าไปแต่งหมาเทียบกับลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับในลุค rockstar แล้วก็โดนจ้วกยับเลยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าเคยเป็นมาแล้วทุกลุคของคนดังเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้นะครับสะเทือนทั้งทั่ววงการระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือว่าลิซ่าลลิสามโนบาล ประกาศปล่อยเพลงใหม่ Rockstar นะครับ ปักหมุดฟังพร้อมกัน 28 มิถุนายนนี้ ตามเวลาในประเทศไทยก็คือ 7 โมง ซึ่งนับว่าเป็นเพลงแรกหลังจากที่ก่อตั้งค่ายส่วนตัวขึ้นมานะครับ ที่จับมือปล่อยเพลงร่วมกันกับ RCA Record นะครับ โดยทันทีที่ปล่อยภาพโปรโมทแรกสุดฉีกลุก ก็ฟาดเสียงอื้ออึงนะครับ หนักอย่างยิ่งกว่าเดิมนะครับ โดยภาพโปรโมทนี้เนี่ยมาในคอนเซปต์ Rockstar นะครับ ตามชื่อเพลง แล้วก็ตามมาด้วยท่าโพสของลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ ที่แหวกไปจากเดิมที่เคยเห็นเนี่ยนะครับ ทั้ง costume เสื้อผ้ามาในชุดสุดเท่เลยทีเดียวนะครับ ซอยผมสั้นด้วยเครื่องประดับสีเงินนะครับ แล้วก็มีแว่นอันโตจนคนที่รักแฟชั่นต่าง cover ตามกันไปนะครับ รวมไปถึงเพจนี้ด้วยนะครับ คิ้วคือมงกุฎของแคร์นะครับ ซึ่งเป็นเพจของน้องสุนัขชิวาว่าชื่อแคร์เคอรี่นะครับ ที่เจ้าของก็มักจะดีไซน์การแต่งตัวได้ลุคเปรี้ยวตามกระแสจนกลายเป็นไวรัลดัง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเจ้าของก็ได้จับเจ้าสุนัขเนี่ยนะครับ แต่งตัวในลุคลิซ่า X Rockstar นะครับ เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปในองศาที่คล้ายกับลิซ่าแบ็คพิงค์แบบสุดๆเลยนะครับ แต่ไม่วายก็เจอคนใช้บัญชีรายหนึ่งเนี่ยส่งข้อความเข้ามาต่อว่าไปจับหมาเนี่ยไปแต่งตัวไปเทียบกับคนได้ยังไงนะครับ จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่สุนัขตัวนี้เนี่ยได้แต่งชุดสวยตามลุคของลิซ่าเพราะก่อนหน้านี้เคยแต่งมาแล้วทุกซีซั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรที่เขาปล่อยมาเนี่ยนะครับ อย่างลลิสาและมันนี่เนี่ยนะครับสำหรับการปล่อยเพลงของลิซ่าด้วยภาพโปรโมทนี้กลายเป็นไวรัลในทุกแขนงจริงๆนะครับทุกคนซึ่งนับได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการตลาด เพราะการกลับมาครั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็จะประกาศปล่อยเพลงได้โพสต์บอกใบ้เป็นท่ารูปดาวผ่านอินสตาแกรมก่อนเปิดบัญชี TikTok เป็นสาธารณะให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ปล่อย teaser ในช่อง TikTok ด้วยเช่นกันนะครับด้วยการ spoil ท้ายคลิปขยับปากคำว่า Baby I'm Rockstar นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับ หมาจะแต่งตัวมาเทียบกับคนได้ไม่ได้ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาให้ฟังหน่อยนะครับ